สวัสดีครับ คลิปนี้เที่ยวไทยกันเราพามาอีกจุดเช็คอินที่เที่ยวยอดฮิตในจังหวัดเชียงใหม่ ที่บอกเลยครับมาเชียงใหม่ต้องมา มาแล้วยังกับอยู่ต่างประเทศเลยครับ ที่อ่างแก้วมช ตั้งอยู่ในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ตำบลสุเทพ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่
ตอนนี้เรากำลังมากันที่อ่างแก้วนะครับ อยู่ในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เลยครับ อ่างแก้วก็เป็นอีกจุดเช็คอินหนึ่งครับ ที่กลายเป็นจุดที่ห้ามพลาดไปแล้วครับ ถ้าหากมาเชียงใหม่ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันครับ อยู่ในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เลยนะครับ เมื่อสักครู่เราก็เข้ามาทางถนนห้วยแก้วครับเลี้ยวเข้ามา
การเดินทางมายังอ่างแก้วมช หากเราเข้ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ฝั่งทางถนนห้วยแก้ว ให้ขับเข้ามาเจอแยกวงเวียนน้ำพุ หลังจากนั้นให้เลี้ยวขวา ขับตรงต่อมาก็จะพบกับอ่างแก้วมช โดยจุดจอดรถสามารถจอดรถได้บริเวณก่อนถึงอ่างแก้ว ทางฝั่งซ้ายมือของเราบริเวณนี้ หรือขับรถเลียบอ่างแก้วไปให้เลี้ยวซ้ายจอดตรงคณะมนุษยศาสตร์ก็ได้เช่นกัน สำหรับนักท่องเที่ยวที่ไม่ได้นำรถมาก็สามารถโบกรถแดงนั่งเข้ามาภายในอ่างแก้วได้เลยครับ
นี่ครับด้านหน้าของเราครับอ่างแก้ว เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนนะครับ คนเยอะเลยครับ
อ่างแก้วมชเป็นอ่างเก็บน้ำที่ทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่สร้างขึ้นเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ภายในมหาวิทยาลัย ซึ่งมีวิวทัศนียภาพที่สวยงามของอ่างเก็บน้ำและเทือกเขาที่ทอดยาวของอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุย บริเวณอ่างแก้วจึงเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวและนักศึกษามเชียงใหม่ ต่างต้องมานั่งชิลๆมาออกกำลังกายมาชมความงดงามของทัศนียภาพ มาสัมผัสบรรยากาศที่บอกเลยครับ เหมือนอยู่ต่างประเทศเลย ห้ามพลาดจริงๆครับหากมาเชียงใหม่
ครับมาวันนี้วันเสาร์นะครับ คนเยอะเลยครับ ช่วงเย็นๆบรรยากาศดีครับตรงนี้
ลานสนามหญ้าตรงนี้จะเรียกว่าลานสังคีตหรือว่าลานควายยิ้ม ก็เป็นจุดที่มานั่งชิลๆจะนอนเล่นกลิ้งไปกลิ้งมา นั่งนอนดูบรรยากาศสนามหญ้าเขียวๆ มาสูดอากาศดีๆ ลมเย็นๆ ชิลสุดๆเลยครับ และจุดนี้ก็เป็นจุดถ่ายรูปที่สวยมากๆอีกจุดหนึ่งเลยครับ โดยตรงนี้ก็เป็นจุดที่คนนำสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะน้องหมามาวิ่งเล่นเพลินๆกันไปครับ อ่างแก้วเป็นอ่างเก็บน้ำขนาด สี่แสน ลูกบาศก์เมตร รับน้ำมาจากลำห้วยที่ไหลลงมาจากภูเขา คือห้วยแก้วแล้วก็ห้วยกู่ขาว ซึ่งทางมหาวิทยาลัยได้ขอกรมชลประทาน สร้างเขื่อนเป็นอ่างเก็บน้ำเพื่อใช้สำหรับประปาภายในมหาวิทยาลัย ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่ นักศึกษามอเชียงใหม่ได้มาเรียนแล้วก็มานั่งชิลๆกับบรรยากาศแบบนี้ทุกวันเรียนหนักๆสอบเครียดๆมาเจอบรรยากาศแบบนี้นี่หายเครียดเลยครับ ผ่อนคลาย พร้อมที่จะลุยต่อกันเลยครับ แอดมินก็อยากกลับไปสมัครเรียนบ้างเลยครับ
ไม่นะ อืม สวย เขา เหนือนี่เขาเยอะใช่ไหมเนี่ย
สันเขื่อนตรงนี้ของอ่างเก็บน้ำเป็นสนามหญ้าลาดชันลงไป ตรงขอบถนนตรงนี้ก็เป็นจุดที่มานั่งชิลๆสามารถนั่งได้ตลอดสันเขื่อน นั่งชมบรรยากาศของอ่างเก็บน้ำและเทือกเขาสวยๆ ฟินไปเลยครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นจุดที่สวยงามที่จะเห็นภาพภูเขาป่าไม้อันอุดมสมบูรณ์ของอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุย สะท้อนกับพื้นผิวน้ำที่เงาอย่างกับกระจก สวยงามจริงๆครับ และว่ากันว่าตรงอ่างแก้วหากมาช่วงเย็นๆ ก็จะได้ชมพระอาทิตย์ตกซึ่งถือเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกที่งดงามอีกจุดหนึ่งเลยครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้เที่ยวไทยกันก็ได้พามาอ่างแก้วมช อีกหนึ่งจุดเช็คอินที่บอกเลยครับ เป็นไฮไลท์ของจังหวัดเชียงใหม่ไปแล้วครับ ที่หากมาเที่ยวเชียงใหม่ไม่ควรพลาด สำหรับคลิปหน้าเที่ยวไทยกันเราจะพากันไปที่ไหน อย่าลืมติดตามมันนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเที่ยวไทยกันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้แอดมินแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเที่ยวไทยกัน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ